ชุดออร์แกนิกกลับมาแล้วครับ ไปสุ่มกันเลย รอบแรกนะครับ ยี่สิบกล่องก่อน อยากได้แค่เสื้อพี่ไอเสื้อออร์แกนิกกับกางเกงพี่ตูน ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า เลยครับ เฮ้ยได้กางเกงพี่ตูน โอ้โห สวยอ่ะ อยากได้อ่ะ แต่ว่าไม่อยากได้เต็มชุด อยากได้แค่กางเกงเลยโชคดีอ่ะ แล้วก็อยากได้เสื้อตัวนี้ อยากได้แค่เสื้อ ไม่มีอะไรหรอก จัดไปครับ อีก สี่สิบกล่อง มาดูกันว่าจะได้ไหม เกลือ เฮ้ย อะไรอะ หมวก เกลือ เกลือ แล้วก็หมวก ซ้ำ อะไรอะ อะไรอะ ชุด อะไรวะ รองเท้าครับ ไป ไปแลกกัน ยังไงมันก็ไม่ออกเลยแล้ว ตั้งใจเอาแค่ชุดนี้ชุดเดียว เพราะชุดอื่นมีหมดแล้ว โอเคครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่แค่เสื้อนะ เยส หล่อเท่ หล่อเท่ และคลิปนี้นะครับ ผมก็มาแจกกิจกรรม Top Up จาก Garena Free Fire นะครับ เติม สองเก้าเก้า รับไปเลย skin สวยๆครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ